ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการคุยข่าวหมอลำโดยบรรยาหารมุยโสคุยข่าวสบายสบายสไตล์คนฟังลำพี่น้องมือนี่ล่าสุดเพจ ซานเหล่าหมอลำซานเหล่าบันเทิงศิลป์พี่น้องคิวงานหมอลำซานเหล่าบันเทิงศิลป์มือนี่โดยหัวหน้าบูจักรพันธ์แล้วก็เจสี่คิวงานมือนี่อยู่ที่บ้านเกบ้านนาเกอำเภอวังสมอจังหวัดอุดรธานีเกิดประสบภัยพี่น้อง
เป็นหยังติดอยู่ มันหลุดลง
น่าจะเจอพายุฝน เจอพายุฝนทำให้เวทีค้านดันนา หักลงพี่น้องได้เสียเบิ้งคลิปว่าเป็นแบบไหนบรรยากาศตอนนี้พี่น้อง
ปลดวิธีแก้ไขเขาปลดตัวนี้ลง ไปบ่เป็นหยังติดอยู่ มันหลุดลง
สั้นอาจจะแตก
ตายแบบนี้
อันนี้จังว่าบัวเรา
เป็นจังได เอาปลดวิธีแก้ไขเขาปลดตัวนี้ลง
ปีนลงมาขนาด
ผู้ใดบ่มีส่วนของบอกคนออกนะ
ขนาดล็อกไว้ไปเอาหมากกะโหลมาให้ข่อยนะ
เอาไปมากะโหลไม่กันไปบ่มีส่วนของ
แม็กไปเอาหมากกะโหลอยู่ในกระเป๋าหน่อยไหมไอ้เนี่ยไปเร็วๆด่วน
เป็นหยังดอกมันบ่ได้อยู่หลัง
เกียบจะบ่เฮากับย่างขึ้นไปกำลังสิเอาขึ้นไปให้เงินเอาเงินให้คอนวอยโอ้ยพี่น้องครับ สันพี่น้องเอ้ยนะครับเวทีล่ม
แล้วยกตัวเสาใส่ขึ้นแล้วก็แล้ว
นะครับ เวทีล่มครับพี่น้องโอ
บ่มีผู้ใด้เป็นหยังใครบ่
ย นะครับ ตายตายตาย
ฮะ แกโตมาซื้อโตมาซื้อ บ่ แกพยุงได้อยู่
เหตุสุดวิสัยครับพี่น้องเกิดอุบัติเหตุครับ นะครับตอนนี้เวทีทีมงานติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังสิเช็ค sound นะครับแต่ว่า เวทีถล่มลงมานะครับ ด้านข้างถล่มลงมานะครับตอนนี้ทีมงานกำลัง เก็บกู้นะครับกำลังซอยกันนะครับ เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อนะครับประชาสัมพันธ์ นะครับเหตุสุดวิสัยเกิดอุบัติเหตุนะครับขณะทำการแสดง อยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขึ้นนี่ โอ้ยตาย เอาเอาว่าเปิดนั่น เอาไล่นี่ไปให้สิจัดการ เบิ้งเดี๋ยวได้บอก
โอ้ยนะครับพี่น้อง ใจจังหักลงมานะครับพี่น้องโอ้ย กำลังใจนะพี่น้องเด้อโอ้ยผมก็ไล่สดลงไปบางหันนะครับ โอ้พี่น้องหักบึ้มลงรถครับหลังจากที่แมงนำไล่สดลงมาแล้วๆบัดนี้ก็เสียงดังแจ๊กแล้วก็บึ้มแล้วก็บึ้มเป็นช่วงเป็นจังหวะจังหวะ โอ้ยเจแม่นไล่สดอยู่เทิงนี่พี่น้องเลยไล่สดผมลงพอดีนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องครับให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องครับ หักพี่น้องครับป้ายหักนั่งร้านพังลงมานะครับทั้ง ฝั่งซ้ายมือหน้าเวทีนะครับ ตอนนี้ก็หัวหน้ากับผู้จัดการกำลังหาทางจัดการนะครับพี่น้อง โอ้ยนะครับ สิ่งที่บ่อยากให้เกิดกับทีมงานเฮานะครับพี่น้อง กะทีมงานกับบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนาะพี่น้องเนาะก็มีแค่คอนวอยผู้หนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บ น้อยน้อยหนึ่งครับถึงบ่หลายครับได้รับบาดเจ็บบ่หลายครับพี่น้อง แล้วก็อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ลงไปออกไปทันนะครับเพิ่นก็แล่นออกลงไปทันนะครับพี่น้อง นะครับ มันนั่งร้านมัน ตรงนี้มันโยกโยกนะครับพี่น้องมันโยกทั้งข้างมันโยกแล้วพอ ที่เข้าขึ้นไปแล้วบัดนี้ก็ล่มบึ้มลงเลยนะครับ
เราจะเก็บกู้ตัวที่ถล่มลงมาก่อนนะครับเก็บกู้ตัวฝั่งนี้ก่อน
ให้กำลังใจได้พี่น้องเด้อครับให้กำลังใจทีมงาน นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจพี่น้องทุกคนครับ โอ้ยผมก็ไลฟ์สดเมื่อกี้มองแค้นแม็กไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งว่าหันแล้วๆจากลงไปบ้านในพ่อหาที่ได้พี่น้องผมไปนั่งเศร้าเมอยปุ๊บเสียงดังแจ๊กดังแจ๊กแล้วก็เป็นจังหวะแล้วก็บึ้มลงมาเบิดเลยนะครับพี่น้อง มาในศิลปินซุ่มทีมงานเขาก็พากันแล่นออกไปข้างหลังเบิดนะครับพี่น้อง สิ่งที่บ่อยากให้เกิดนะครับก็ เกิดนี่แหละครับพี่น้องโอ้ยนะครับตอนนี้คือเกี่ยวกับเหล็กและรับน้ำหนักที่เบิ่งกันแล้วก็เป็นเหล็กได้รับน้ำหนักทั้งข้างส่วนทั้งข้างได้รับน้ำหนักหลายนะครับพี่น้อง บึ้มรถเนาะ
ไว้ฉันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆกำลังสิกินข้าว
เพราะท่านกินข้าวอยู่โอ้ยตายตายตาย
นี่ ผมไหลลงเมื่อกี้นี่ไหมไหลแล้วก็ย่างลงเมื่อกี้นี่
ได้ยางมากำลังสิเดเงินให้เพิ่นพอดีพี่น้องไว้จังได โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับสันท่ากันสันทีมงานนะครับไม่บ่มีผู้ใดรับความบาดเจ็บนะครับก็มีพนักงานคอนวอยเฮา2คนนะครับ บาดเจ็บนิดหน่อย นะครับ
บอกคำว่าลืมผ่านไฟตั้งนี่ครับ เอาเลยเอาเลย
ครับ แม่นครับดีที่เป็นตอนนี้ครับผมกันเป็นตอนแสดงนี่เด็กน้อยจะได้รับบาดเจ็บหลายเลยนะครับถือว่า ดีอยู่มันเกิดในช่วงขณะที่เรากำลังจะเช็คระบบ นะครับเสร็จแล้วครับพี่น้องติดตั้งระบบทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้ว นะครับเฮากำลังสิติดตั้งกำลังสิเช็คระบบแบบนี้ เวทีถล่มลงมาว่าพนักงานคอนวอย ขึ้นกำลังไปซ่อมไฟคานนะครับคานหักลงมาเลยแบบนี้ โอ้ยพี่น้องนะครับอย่าให้พบไม่พออีกเด้อ เสียหายหนักเลยครับพี่น้องเอ้ยไฟแตกเบิดนะครับ ไฟข่างแตกเบิดเลย นะครับ